ขับดีๆเดี๋ยวรถ
นี่รองเท้าเอ้า รองเท้าผ้าใบนี่หว่า
สวัสดีครับวันนี้มากินหมูจุ่มบ้านเราเองครับร้านเราเอง
รองเท้าผ้าใบเอ้า พอขึ้นรถเอ้ารองเท้าแตะนี่หว่า
จะไปไหนใส่มาใหม่มาแค่นี้
นี่กลับมาจากนู่นเลยเหรอ
สาขาสองครับ
ฮะ ที่ไหนนะ
บอกถ้าอยู่อ่ะพี่เดี๋ยวผมลงไปแต่ผมขออยู่ตรงนี้นะถ้าไม่มีงบเดินสายเดี๋ยวผมเดินมาเอง
ที่อะไรนะ เออ ใช่ไหม หมูอยู่เนี่ยถาดมันเท่าไหร่
เขาอยากรู้ว่าเป็นผมนะ
ถามกี่โมง
เนี่ย
รับเปิดบัญชีอย่างเดียวเนาะ
เพื่อนหนูอ่ะ
ส่งเลย
เอา
อ้าวเรื่องของมาฝัน
ก็ของอาสารนะ
ของมาฝันเนี่ยเอ้า
เออ
กูนึกว่าหมาจุ่มคนนู้น
เป่าก่อนลูก
จริง
ก็บอกมา
ถือมา
ก็บอกเพื่อนกูก็งงเลย
เพื่อนสั่งไง
ไอ้รถรถที่ลงไว้ลบออกเลยนะ เหลือ story อันเดียว
เรื่องเยอะว่ะ
เห็นเห็นรถคุ้นๆว่ะ
เออ เฮ้ยกูละเหนื่อยไงอ้วนว่ะ
บอกแล้วอยู่กันยังไง
ให้พ่อมันมากินด้วยเปล่า
ให้มันเป่าก่อนเป่าก่อนนะลูกให้มันเย็น
ไอ้ที่จริงเขามาหาคนขาย ก็ไม่เคย เข้าระบบบริหารสาขาไม่ได้จำได้ไหม
ทำไมอ่ะ โอ้ย
เบา
ก็ร้องจะกลับมาอีก
น้องของเล่น ของเล่นที่ไปซื้อร้านบอสมา เนี่ย
เจ๊ใจเย็นน้ำเติม น้ำน้ำแพงก็ด้วยนะ
เดี๋ยวแพงแต่
แพงกว่านะ
ใช้ได้แต่มันทำไม่ได้
จะห้าขวบแล้วนะ
ใช้แล้ว
มีสามอยู่นู่นสอง ต้องสั่งทำแก้วคว่ำแล้วอ่ะ
ๆเป่าก่อน
เออเหมือนคนไม่เคยกินเหล้ามานานกินเบียร์มานานอ่ะ
เดี๋ยวได้กินเยอะเอาเมาเปล่า
ให้มันเย็นก่อนลูกเดี๋ยวก็ลวกปาก
อีกแล้ว เมาอีกแล้ว
เป็นแผลในปากด้วย
ไม่กินวะไม่กินวันเดียว
เป่า
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เออแต่ถ้าพี่ พี่ที่ชอบกินเราไม่ได้อยากกินแล้ว แต่ก็กินไม่เก่งแต่ก็อยากกินนะคนฉลาด กะจะเอาให้แบบว่าเป็นแชมป์เลยมั้ง เพื่อนเกิดเพื่อน ได้ไม่เยอะหรอก ขอบคุณ
แล้วหลานมันสั่งไว้ให้กูมาปลากิน มาม่า
โอ้
สุดท้ายก็กินเอง
วันวันอาทิตย์ก็จะไปหาอยู่พี่ชาย
ก็นะ
เพื่อนพี่นัดให้ผมไปหา
ของรู้จักคือ
เอาจริงผมหลอกพี่ทำไม
ให้มันเย็นก่อนลูก
ผมจะตกเป็นจำเลยหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยแต่ผมต้องไป
แม่รีบ
รีบอะไรก็ให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวมันดับไม่เป็นเนี่ยหม้อจะไหม้
ผมรับปากแล้วผมต้องไป
นี่ไงลบนี่ไง
จะ
ไปไหน
มาไห
ลบแล้วเนี่ย
มา
พี่ชายพูดอย่างนี้
นี่ไง
เนี่ยลบอ่ะมันไม่ไป
เต้น
อันนั้นบวกแล้วยายาลบ
พี่เขา
โอเคพี่ชาย
ตา ดูเหงา
รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันเราจะไปแล้วเดี๋ยวโทรหา
ดูเศร้าเลย น้ากูเศร้า
ชอบอะไร
ให้มันเย็นก่อนลูก
บ๊ายบาย
หน้าตาดีกว่าผม
เฮ้ยหลานไม่เป็นไร
เศร้าเลย
กินแล้วยิ่งกินยิ่งร้อน หมูทอดเหรอ
อืม ไม่ซัก
หิวเหรอเนี่ย
ก็พอได้เอาดิ
เออ
กินข้าวเย็นอีกไหม
เนี่ยข้าวเย็นแล้วจะให้กินข้าวเย็นตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้เหรอพี่
ไปกินบ้างนะ
โอ้ยบ่เอาแล้ว ช่างมัน
ทางนั้นสั่งข้าวเลยข้าวผัด
นอน
พี่ เดี๋ยวท้าทายพี่ไปหา
อยู่เฉยอยู่เฉย
เอาจริงไหม
เดี๋ยวท้าทายพี่
ออกดึงปลั๊กออกแล้วจ้ะ
แล้วพอแล้ว
อุ้ยยำก็หมดเลยยำ
มีไหม ระวังไฟช็อต
ยำไม่ปลากรอบปลากรอบ
ดับเลยนะ
เอาหวาน
โอ้ดับตรงนั้น
เปรี้ยวกับหวานตัดกันไปกินส่วน
สตรอเบอรี่ก็มีนะ
เออเอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็มี
อืม ตอนตอนรีบไปกินต่อให้ล้างปาก
พาให้สองคน
อืม เฮ้ยพี่หนูชนแก้วเร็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 วโอกาสนานๆพี่หนูจะชนแก้ว
เอา โอ้โห
เฉยๆแล้วก็ตั้งไว้
เราไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายติดผม
ไม่ได้เราต้องมีพ็อป
กูบอกเขาพูด
เออใช่เราต้องมีโมเมนต์มั่ง
เราต้องมีพ็อป
มันไม่ได้ถ่ายไงเขาเห็นถ่ายตั้งหลายรูปแล้วเนี่ย
ต้องไป ไม่ก็ถ่าย
อ๋อถ่ายหมูเนี่ยเออยะ
นี่ไงลูกหมูไงลูกหมูอ่ะลูกหมูอ่ะ
เอาแล้วไปนั่งตรงไหน
หมูลูกหมู
เดี๋ยวเดินเข้าไปยืนตรงนู้น
นั่งตรงนั้นแหละ
ใช้แสงอย่างเดียวแอปไม่ต้อง
เฮ้ยไม่มีแอปกล้องสดเว้ย
เฮ้ยไม่เห็นเขาเลยวะ
ดิ
เฮ้ยน้าเราเพื่อนเรา
นี่ไงเพื่อนไหนเห็นด้วยเห็นปะ เอาไฟอ่ะ <laughs> ติดไปแล้ว
โอ้ย
ไม่เอามาติดอย่างดีเลย
เอาไหม
เมาแล้ว
เอามาติดอย่างดีเลยเปิดไฟ
ทำไม
ออนทักมาแล้วเราอ่ะ
เออ
ตาลายว่ะ
มานะ
มันดำไงมันเลยต้องขาว
หนึ่ง อ่ะหนึ่งนะหนึ่งแล้วนะหนึ่งสองสาม อ่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เดือดแล้วเดือด
คนแมว
แมวหน้าแมวเก็บเหนียงไม่ทันเลย
ไม่ได้หรอกพ็อปอะไปไหนเราต้องพกพ็อปงานกลางคืนอะ
เดี๋ยวในคนไม่หนัง
โดนบอกติดกระทะ พระเขาติด
อะไรอีกไหม
แล้วนะ
รู้ คนอยู่
รุ่นสุดท้าย
เรา
ไม่ใช่ทองเหลืองไทยไง
รุ่นที่เปิดแสง
ดีแล้ว
หม้อแบบนี้มันน่าจะเป็นหม้อแบบเกาหลี
ไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยก็ปวดฉี่
บอกว่าอย่าเข้า เข้าทีเดียว
อยู่ใส่แพมเพิร์สมา เออ แพมเพิร์สทันไหมอ่ะ เพิร์สเหรอ ไม่ได้นะ
หมดแล้ว
ไม่ได้ใช่
สุดแล้ว
น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ที่ไม่ได้
ไม่
มันสุดแล้ว
ตอนที่พี่
ไม่สุดหรอก
ตอนที่พี่ไปนะพี่ไป
ไม่ลองดูจ้ะ
ไปพัทยาของผิงอะ ที่ไปพัทยาของผิงอะ
เดี๋ยวต้องกลับถึงนะ
พี่ก็พี่ พี่ พี่ก็คิดว่า ไอ้เอิญนะเนาะมันก็ไปนั่งกินอยู่กับไอ้แหม่มใบพัด
เอาถึงนู้นก่อน
เออ แล้วแล้วแล้วเอิญมัน ก็คิดว่ามันสนิทกับไอ้แหม่มใบพัด
ความใช่ความทำ
เพราะว่าตอนที่ไปนั่งกินก็นั่งกิน
ถ้ามันเปิดใหม่
ข้างๆพี่อะ
ต้องมีนั่นไง
เดี๋ยวน้ำแห้ง
กินมาม่าอิ่ม
นึกว่ามันสนิทอะไรกันอะไรไง
ต้มมากินไปก็ได้เนาะ
เอาไว้ในบรรยากาศ
เออ ไม่ผมเรื่องผมไม่ได้เพราะว่าการกินมันไม่เกิด
มากินหมูจุ่มร้านเราเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยครับ
แต่เป็นคนที่ขยัน
ดันสัก สี่พันห้าพัน หกพัน ชั่วโมงดูแล้วห้ามเข้าโฆษณาดูจบคลิปนะครับ
ถ้าพูดถึงอะ ไม่เคยบอกมาว่า <coughs> แหม่มวันนี้แกมวันนี้ไม่มีใครเลยนะ วันปีใหม่ที่กินในปีใหม่มันไม่มีใครเลยนะแหม่ม พี่คนเดียวก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวเช้าไป โอ้โหชวนไป
กินมากเลย
พูดพูดตรงแหม่มมันพูดอะไรมันก็พูดตรงๆมันแหละ
ดีแล้วต้องกินให้หมด ถ้ามันผสมพริกให้หนูกินเค็ม ทำไมจะทำไมจะส่งพริกหน่อยกินเค็ม
ใครแล้วถามว่าใครไม่ชอบคนพูดดีด้วยอะ
อ่ะกรอกเอาตะเกียบออก
เราเคยทำไงเราก็จะจับคนถูกลองแล้วก็จับแล้วเหมือนเราก็จับได้ไงรู้ไงว่าคนไหนทำอะไรก็มองก็รู้
ไม่ใช่อ่ะคือมันรับปาก รับ แต่มันไม่ทำ แล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะเออมันไม่ได้ไงเกี่ยวกับงานรับปากเราไม่ทำไม่ได้ไง เสียหาย อีแม่พูดเหมือนแบบไม่ทำแต่ทำ ก็มึงชอบเป็นผู้ด่า และอีกอย่างหนึ่งบางทีอะที่มันหนีเขาก็แบบเหมือนที่พัดอะชอบเอาเปรียบ มันก็เลยแบบบางทีมันต้องหนีไป
ไม่รู้ก็รู้แล้วว่าคิดคิดกันแล้วว่าเนี่ยคำนวณมาแล้วว่าอย่างน้อยนะคิดตอนตอนแรกคิดว่าเรื่องแบบว่าที่มึงย้ายตรงย้ายอะไร ไอ้เมย์มันก็ไม่เคยพูดสักคำบอกก็เลยว่าช่างมันเถอะว่า เพราะว่าถึงเวลาฉุกเฉินเสร็จปุ๊บเนี่ย
อะไรอ่ะ
แล้วมันก็จะแบบ ก็พี่อ่ะพี่
น่ะแบบอยากว่าเค็ม
พี่เข็ดตั้งแต่ตอนที่พี่จะย้ายมาอยู่
มันจืดเลยมั้งเพราะเราใส่อะไรไปเยอะ
ออมสินแล้ว เพราะว่าวันวันจำได้ไหมวันที่ วันที่ย้ายมาอยู่วันแรกอ่ะที่ย้ายมาอยู่วันแรกปุ๊บปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ ปรากฏว่าตอนแรกเราก็เออไว้ไว้ใจไว้ใจ เราก็ไว้เออเราก็โอเคเนาะว่าเออว่าว่ามันจัดการจัดการให้เรียบร้อยแล้วพี่ก็อยู่ทางโน้นใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็มาโอ้โห อะไรก็ไม่รู้สักอย่างทำอะไรก็ไม่ได้ทำสักอย่าง
กินคนเดียว คนเรื่องกินไปเลย
จน จนหน่วยที่นู่นมาปุ๊บเขา
เค็ม
อืมใส่รสดี
กลับมาบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยใช้อะไรไม่ได้เลย
เออ
คือไม่เนื้อคน
เขามีอันนั้นไหมเนี่ย เขามีขยะไหม
กะว่าโอเคทำหนังสือไปเสร็จปุ๊บยกเลิกหนังสือไปแล้ว หนังสือขอความร่วมมือไป ฝ่ายเทคโนนะ แล้วตอนแรกก็แจ้งเข้ามา มันโทรมาพอมันได้หนังสือมามันเห็นว่ามันรู้เรื่อง
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อนเด้อ
มันโทรมาสกัด
ปอก
บอกว่า
ปอก
มึงดูให้กูได้ไหมวันอาทิตย์อ่ะ
แม่ไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวปอกไปจ่าย
กูจะพาลูกไปงานวันเด็ก
อย่าอยากเดินนะ
วันเด็กต้องไปวันเสาร์
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายเอง
ไปวันอาทิตย์
มันไม่มาเนี่ยมันไม่มาบอกเอาแล้ว มันได้ใช่ไหม
กินบ้านเราด้วยนะลูก
มันบอกว่าเดี๋ยวมันทำอ่ะมันจะ config ไว้ให้เสร็จปุ๊บมึงก็มีหน้าที่เอาสายไปเสียบเสียบเอาแล้วมันใช้ไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยววันจันทร์มันก็โทรมาหากูดีเดี๋ยวกูทำให้ มันพูดอย่างนี้
อืม
แต่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
กูออกกูออกไม่ออก
มันก็
กูออกจากบ้านมึงออกจากบ้าน ฮะไม่มีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูออกกินข้าวนอกบ้าน
กะว่าเขาจะขนของลงมา
มึงออกกูออกไม่ออก
แล้ววันอาทิตย์เนี่ย ไม่รู้แต่มันไม่ได้ไม่ได้โทร
ถามแล้ว
เพราะว่าไม่เป็นงานก็ไม่มีเพราะไม่ว่าง
เอาตังค์มาให้ตอนเย็นแล้วกัน อ๋อซื้อเอาไปส่งที่บ้านได้เลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
เรื่อง
เออกางเกง บอกจะเอาตัวไหน video call มาดู เก่งที่อะไรหนึ่งพันหนึ่งร้อยเดี๋ยวเรา video call คุยกับเจ้าของร้านเลย